สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาหาเห็ดแต่เช้าพี่น้อง กับหมูปลายังมืดเจอคืออยู่ มาพอเห็ดทางได้มัด เอาให้หมูก่อน นี่พี่น้อง ปลายังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย ปลามืดปลามืดมาพี่มาพี่มาเห็ดพี่ อืมห้าดิมัด อืม ปลาหมูมาพี่น้อง นี่ ใส่ละคนน่ะ นี่ นี่ มิดปันว่าหยังเด้อบาดนี่ คือมิดแท้พี่น้องจ๋า นี่ ปลาเห็ดพี่น้องจ๋า ได้แล้วพี่น้องดอกหนึง เห็ดพึ่งเลือด นี่ เห็ดพึ่งเลือดพี่น้องจ๋าเห็ดพึ่งเลือด มาเอามาเอาพูดสิมาเอาก็มาเอาแม่นี่ มาเอามาเอา เขานี่ละนี่เขาไปเนี่ยเห็ดเพิงน้อยเอาไปนั่น นี่
เอองามงาม
เออเห็นบ่นี่ เออ
เจอดอกเดียวมันมันไม่มีหมู่
เออ นั่นเนี่ยมันเป็นดอกจังสี่ละ
มันไม่มีหมู่เจอดอกเดียว
เป้า เดี๋ยว เห็นบ่นี่พี่น้องจ๋า นี่ เห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่น้องเอาลกเปื้อน
อ้าว
นางลงถอนออก อืม เออ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เออเป็นยังไงเอามาโซ่สองดอกใส่กันมึงดูเถา
กูว่ากูใหญ่แล้วได้ของของมึงยังมองใหญ่กว่ากูนะพัน
<laughs> เห็นว่าเนี่ย เอามาใส่
เดี๋ยว ถอยหลังไป
ว่าหยังเนี่ยเจ้าเว้าผู้เดียวเจ้าก็ไปของเจ้า
เออเอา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 ใส่
อืม
ว่าได้ว่าหยังข้อยก็หมายถึง
ถอยหลังไปถอยหลังไปไปเหยียบหัว
อืม บ่หาเนี่ยข้างทางไปเนี่ย หาซะซ่านี่ ไอ้นี่ดอกกันโอ้ยมันคือขาลูกนั่นเห็นบ่ นั่นเราใจเย็นๆหา
ตูม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขามันหมูขามันหมู เออ
ถ่ายรูปคือกันล่ะ
เออนี่เห็นว่าพี่น้อง
สามดอก
คอยบอกแล้วว่าย่างมาหนีย่างมาหนีเนาะ เอ้ยสุดยอดสุดยอดพอแล้วเจอสวยๆพุ่นด้วยสองดอกนึง
เออ
นี่พี่น้องจ๋า นี่มันกำลังสิออกเห็นบ่เสียข่อยบ่ มาเอามาเอานี่มาเอา นี่พี่น้องจ๋า เออ นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ เออ เห็ดเพิงแล้ว นั่นนี่กวางอยู่นี่ พุ่น นี่หายนี่นะเนี่ยทางข้างทางนี่แม่นเบิดเนี่ย ว่างนี่ล่ะว่างนี่แม่นเบิดเลยเห็ดเพิงเอาเอา
งามงาม
เนี่ยเห็นบ่ คอยบอกแล้วนี่พี่น้องจ๋าคอยบอกแล้วว่าจะเฝ้างะกายว่างนี้ นี่ ดอกอ่อนๆเลยนี่ดอกหนึ่ง เออมันว่าจะเฝ้ากายยังวะ เออเห็นบ่ มาหาเห็ดแล้วพี่น้องจ๋าได้อยู่ได้อยู่จ้า นี่ปลาเห็ด อืม หาไปเลยนี่ละแถวนี้ละ ค่อยๆหามันกำลังสิออกพี่น้องจ๋า กำลังออกตะมุตะมิ นี่ปลาหาเห็ดพี่น้อง มันก็มันไปทางเขาคักไป
เออ
<laughs> พอได้อยู่ดอกพอได้อยู่ดอกก็รด
เสียดาย เสียดายเมื่อกี้เนาะสองดอกเนาะ
อืม
ไปทางเขาล่ะ
เห็นไหม
เออ
โอ้ยมึงห้าเลยมัดขวานนี่พี่น้องจ๋าเถ่าก้อน มันเถ่าก้อนนะมึงห้าเลยมัดขวานนี่ เออมึงนะ พี่ ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ยมันเถ่าเลยพี่น้องจ๋าห้าเลยมัดพี่น้อง หน่อย มาหานี่มัดขวานนี่หน่อยงามงาม ป๊าดที่โตเฮ็ดจังไหน เฮ็ดอีหยังพี่น้องจ๋าสมาคักมาแหน่แท้ มึงแน่ คักแน่ โอ้ยมึงพี่น้องเอ้ย จังไหนมาคักมาแหน่แท้บัดนี้ มามึงหาได้มัดขวานนี่บัดนี้พี่น้องดอกใหญ่ๆขายยาวๆ เที่ยเฮ็ดเพิงน้อยก็มีแหม่ เฮ็ดอันอันเฮ็ดกะหล่ำก็มี อืมพี่น้องเอ้ย อืม เจ้าสิวางไหนห้าได้มัดมันเกิดเห็ดขอนสน มันถือฝนนะพี่น้องเด้อเมื่อคืนฝนตกบดคืน อืม เอา ข้อยกระไทยบ่เมืองเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไทยซุ่มซี่ซุ่มหาข่อยก็ได้ อืม ให้หมูพี่น้องหมูคนเอา มันบานเนาะพี่น้องเอ้ยมันอันถือฝน เอ้ย อันใดบานก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ กะหล่ำนี่ก็มันหลายคักซะพี่น้องเอ้ย นี่มาเอาเนี่ยมาเอาเลยดอกเฮ็ดกะหล่ำเนี่ย เอาบ่เนี่ยผู้ใดสิเอาก็เอาพี่น้อง สิเอาบ่เฮ็ดกะหล่ำ มีคนเอาไหมนี่เห็ดกะหล่ำนี่มาเอา นี่ดอกนึงพี่น้องจ๊ะอืม
ไงดอกหนึงโอ้ไอ้ไอ้ไอ้
อืม นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง อันนี้อันเอากระเป๋าออก <laughs> กระเป๋าออกไงเนี่ย
เดี๋ยวว่า
นี่ นี่ฮะเลยมัด
โอ้ยแม่งกินมัน
ฮะเลยมัดกลางเสานี่ นั่นดอกนึงหน่อยตัวนายเจ้าเลยน่ะ แม่นวะ
ตุ่มๆเออ
ฮะเลยมัดดอกนึงเจ้าเหยียบอยู่หน่อย เจ้าเหยียบอยู่ขาเจ้าไหม
บ่บ่เอาดอกเต็มละหาพี่หน่อยดอกงามไปเหรอ
เต็มแล้ว เออ
ไปเนี่ยเห็นอยู่
เอาไหนเห็นวะอืม
ฮาริมัดแม่ดอกมันงาม
พอแล้ว เออ
พูดเฮ็ดกระเทียมก็มี
นี่ นี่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 มาเอาเนี่ยเนี่ยเอาหล่นที่เป็นหยัง
ถ้าน้อยๆเอาอยู่ใหญ่บ่เอา
อืม นี่น้อยๆนี่ เอาหล่นกินได้อยู่ นี่
พอถึงถ้ามีสองแข็งเอาไปใส่อันไว้ก็ดีนะ
เอาไป
โอ้ยย่างหนีก่อนไปยัง
ดอกตูมแต่นั่นนะเออ
เออเดี๋ยว
พอละที่ได้ครึ่งนึง
คือบ่อยากย่างหาโต
นี่มึงเนี่ยตัวดอกงามๆเอาปลาเราเนี่ยมันงาม เรามันขี้ไล่ดิ
ดอกบ่ใหญ่บ่เอาดอก เอาแต่ดอกตุ้ม
เอาเอาไว้กินหน้าหนาว
เอาไปแซ่เออแซ่ตู้อันแข็งอ่ะนะคุณ
อือ เอ้ยนี่
ไปเอาน้ำผีบาน โอ้
พุ่นพุ่นยุ่งเงาพุ่น
มัดไว้แล้วนั่น
ยุ่งเงาไหมนั่นนะ อันแม่ยุ่งเงาไหม
บ่เบาดอกบาน
บัวบานดอกงามๆอยู่ทางไหนเห็นปะ
เอาดอกตูมมันอ่ะเอาดอกตูม
เออพุ่นมันตาตุ่มตุ่มเต็มเนี่ย
เอาตูมตูม
ฮาริมัดพี่น้อง ป่าฮาริมัดมีแต่ดอกตุ่มๆพี่อ่ะเนี่ย ตุ่มๆเลยพี่ พี่ นี่
เอ๊ะ
นี่พี่นี่เห็นบ่นี่ตุ่มๆเนี่ย เอาไปแต่ไปพัดใส่ขิงเอาเนี่ยพี่น้องจ๋าจะสะโอ่งหลายเงี้ยมันมีนะเงี้ยนั่นขอเพิ่นดิ เออ
อันนี้มันใช่ไหม
ฮาริมัดนั่นล่ะ มีแต่ฮาริมัดพี่น้อง จ้าไม่หลายสักฮาริมัดป้าซุ่มเท่าไรยังออกคักออกแน่อุ้ยฮาริมัดพี่น้องเอ้ยเต็มขอนอยู่ เอ้ย เอามาเห็ดมาเอาเห็ดอันอันมาโลเนี่ยได้ดอกบักไงเนี่ย พุ่น ในป่าพุ่น ในพี่น้องเอ้ยฮาริมัดออกเต็มขอนอยู่
ใส่ใส่ใส่
นั่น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 ทางไหนน่ะเห็นปะ
มันตาดีป่ะตัว ก็เอาดอกนี่เขาก็มาเอาดอกนี่
นั่นนั่นอ้วนน้อย เอ้ย
เฮ็ดผึ่งขมติ
บ่เห็ดมาโลนี่
มันไปทางเขาแล้ว
อะโซนะ
นั่นไม่โลนี่น่ะนะ
อะโซ
เอา
มันไปทางเขาแล้ว
มองบ่เห็น
มันไปทางเขาเลยดอกนะ
ตี เห็ดร่วมญาติพี่น้องเห็ดร่วมญาติ ดอกบักใหญ่เลยบักไง งามคักงามแน่แดงใจไวเลย นี่คือเห็ดรวมญาติเด้อเด้อ <laughs> กินลงไปนี่รับรองว่าเห็นทุกคนพี่น้องบ่เคยมากับมาหาเด้อพี่น้องเด้อเห็ดนี่เห็ดรวมญาติจ้า มีตั้งแต่ดอกงามๆเห็ดกินบ่ได้เนี่ย มันงามคักงามแน่ซะ เอ้ยคักแน่